ครับหลังจากที่เราติดตั้งตัว AppServ ไปแล้วนะครับ ถัดมาก็คือเครื่องมือที่เราจะใช้ในการเขียนโปรแกรมนะครับ ในที่นี้นะผมจะใช้โปรแกรม Notepad++ นะครับ นะซึ่งตัว Notepad++ เนี่ยนะครับเราสามารถเข้าไปดาวน์โหลดได้จากเว็บไซต์ notepad-plus-plus.org นะครับ นะซึ่งในที่นี้นะครับก็ เราสามารถดาวน์โหลดตรงนี้นะครับเวอร์ชัน 8.6.5 เนี่ยนะครับ ทางเว็บบอกว่าเป็น เวอร์ชันที่มีความเสถียรนะครับหรือว่า stable นะครับ เราก็สามารถดาวน์โหลดจากตรงนี้ไปได้ครับ ทีนี้ในเครื่องของผมเนี่ยนะครับผมได้ทำการดาวน์โหลดมาในเครื่องของผมแล้วนะครับ เราก็ทำการติดตั้งนะครับ ก็ดับเบิลคลิกไป นะครับเลือกภาษาก็เลือกเป็นภาษาอังกฤษครับ แล้วก็คลิก next นะแล้วก็ยอมรับเรื่องของตัวลิขสิทธิ์ครับ ตอนนี้ก็จะเป็น ที่ตั้งนะครับในการติดตั้งโปรแกรมนะครับก็จะอยู่ในโฟลเดอร์ Program Files นะครับแล้วก็เป็น sub folder นะครับ Notepad++ นะครับจะใช้เนื้อที่ 11.9 เมกะไบต์ครับซึ่ง เนื้อที่ของเราก็มีอยู่เหลือเฟือครับ คลิก next ไปครับก็จะถามว่าจะติดตั้งอะไรบ้างนะครับ ก็ตอนนี้เราก็เอาตามค่า default ของ ตัว Notepad++ ที่มีนะครับก็คลิก next ไป เพื่อความสะดวกนะในการใช้งานเราก็ create shortcut ให้มาอยู่บน desktop ของเรา ครับ แล้วก็คลิก install ครับ ถ้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คลิก finish นะครับ จะเห็นว่าบนหน้าจอ desktop ของเราเนี่ยนะครับ ก็จะมี shortcut ขึ้นมาครับ ครับทีนี้ก็บอกว่ามีเวอร์ชันที่อัปเดตนะผมจะไม่อัปเดตแล้วกัน นี่ก็จะเป็นหน้าจอของตัว Notepad++ นะครับ ที่เราจะใช้เป็น เครื่องมือในการเขียนโปรแกรมในคลาสนี้ครับ